อ่าแล้วครับทุกคนลุงสำลีกลับมาแล้วครับทุกคนตอนนี้โอ้โหใน Division สองนะฮะมาต่อเนื่องกันใน quest main quest กันต่อทุกคนครับตอนนี้ผม ทำสายใหม่ครับวันนี้สายป้อมปืนครับยิงป้อมนะครับยิงป้อมปืนนะครับนี่ครับใกล้ๆเลยครับเราไปเลยครับวันนี้นะครับเดี๋ยวซีเรียสครับเรา ได้เลยเพื่อน ถึงเวลาลุยทุกคนลุงสำลีก็วอนแล้วว่ะ สบายดีไหมเพื่อนอ่าสบายดีนะไปก่อนนะวันนี้มาในชุดแดงครับลายทหารนะฮะ เอ่อเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนเซตใหม่นะอันนี้เป็นเซตแบบว่า สายระเบิดนะอันนี้สายยิงป้อมปืนระเบิดครับทุกคน สาย skill นะฮะ กับมีเกาะอีกหน่อยนึงครับ เราไปดูครับว่า main หลัก quest main หลักวันนี้นี่คืออะไรนะฮะ อุ้ยมีการยิงเกิดขึ้นครับวันนี้ใครยิงกันครับ เราปีนกำแพง ฮึบ อุ้ยแล้วเจอครับมันอยู่นู่นครับโอ้โห หัวอยู่ครับวันนี้ ไอตัวใหญ่ครับโอ้ my god ทุกคน อืมแล้วยิงเบามากครับนี้เดี๋ยวผมต้องใช้ป้อมปืนครับ เอาละครับ จังหวะนี้ทุกคนดูดีๆฮะ ป้อมปืนครับแล้วเราเล็งครับ ยิงไปเลยเพื่อนสวยตามเป็นไงล่ะครับพ่อหนุ่ม ยิงไปเลยเพื่อน ตำหนุนตูมโอ้โหเป็นไงครับ ยิง ตำหนุนปั๊ม เรียบร้อยครับเป็นไงครับสายป้อมปืนผมโอ้โหยังโหด บอกเลยว่ายิงแรงมากเก็บปืนแป๊บนะฮะ ไปต่อเรามาตาม quest ครับอันนี้ตามทางช่วยเพื่อนครับเรานะฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับเติมกระสุนแป๊บนึงครับวันนี้ทุกคน มาครับลุยต่อพวกเราครับ มีใครอยู่ไหม ไหนดูซิ โอ้โห ทุกคนระบาดเลยครับตอนนี้ อะไรโทเลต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 อะไร toilet เหรอ แอบทำไมวะหนุ่ม ยอดครับยอดครับระเบิดตุ๊บตามครับเราสายนี้ ป้ามไม่โดนเลยว่ะ ไปแล้วเรา ป้าม มันหลบหมดเลยทุกคน โอ้ my god หิวครับหิวครับ อุ้ย โอ้ย โอ้ยตายหิวอ่ะทุกคน เอาไปเลยครับพ่อหนุ่ม รัวไปครับเล็งครับยิงเข้าไปนี่ป้อมผมโอ้ยไปครึ่งนึงครับเป็นไงทุกคนปาเบิดไปครับยิงต่อซ้ำครับต่อเนื่องเอาไปเลยพ่อหนุ่ม จังหวะนี้เดี๋ยวตัวนึงครับอยู่ตรงอยู่ตรงป้ายนะครับ ยิงรัวมากนี่ไงไม่โดนว่ะทุกคน เล็งก่อน ยิงย้อยอือหือมันหลบเล่นเป็นครับตัวนี้เล่นเป็นครับ เอาไปเลยยังไง ออกมา หมวยออกมา ไม่ไหวแล้วลุยครับ หลบ นี่ยิงชัดกันตุ้มยังไงครับ หนุ่มออกมายังไงนี่ไง ไปไหนล่ะดื้อเราอ่ะดื้อ ลอยครับเก็บของครับเรา ในนี้ หรือเปล่า
See if you can hook Isaac into that.
น่าจะมีข้างในเนี่ยครับ อุ๊ย แล้วมาจริงครับนี้ มาจริงอะมาจริงแล้วก็จัดจัดไปดูวะ รอครับรอ รู้แล้วยังไงรู้แล้วยังไงยิงเข้าไปครับเราอัดเข้าไปครับ อัดเข้าไปครับโอ้โหโดนเข้าไปครับเต็มครับนี้อัดต่อครับแม็กหมดครับเรานี้ สาดเข้าไปครับสวยครับมีเปล่า นู่นครับนู่นครับอยู่นู่นครับ ไกลมากครับ ร้อยครับ หมดครับหมดทุกคนเก็บ เก็บปืน โหนี่เรามีเต็มแล้วเนี่ย โอ้โหของเต็มครับนี้ ต้องใช้บ้างนะ
Connection established.
มา
D C D data stream enabled.
โบ๊ะผมพร้อมว่ะ
North side, close to you.
เราโบ๊ะเยอะมากครับเราเคยขึ้นไปเก็บ
Your first priority should be to shut that down.
ครับ แล้วมาจริงครับวันนี้ มาหรือเปล่า มาหรือเปล่าล่ะยังไง ยังไงกันนะพ่อหนุ่ม โบ๊ะเอาไปเด็กครับพ่อหนุ่มเป็นไงฮะเจอโบ๊ะ อัดหน้าไปครับ ท่านแน่มีแอบ แอบทำไมเอาไประเบิดอ่ะ โอ้โหมันแอบเก่งด้วยครับนี้ อืมยังไงล่ะพ่อหนุ่ม โบ๊ะเหลือสี่ฮะเดี๋ยวไปเก็บเพิ่มครับ สวยครับ โอเคโบ๊ะเป็น บี ห้าครับนี้โอเคครบแล้วฮะนี้ไปครับลุยต่อแล้วครับไปทางนี้ฮะเราหรือเปล่า
Looks like the best way to take the lab offline is the decontamination protocol.
อุ้ย อ๋อข้างบนนะฮะ ไม่ใช่ข้างล่างครับพูดผิดครับ
That's just a fancy way. Hit the main fuel line in the basement. That should get it flowing again.
โอเค ไปครับเราข้างล่างนี่ฮะ มีหรือเปล่า
Open the fuel line.
อุ้ย
That should give the decon protocol enough gas to run.
ข้างล่าง มั้งครับ โอ้ my god โอ้โหนี่อยู่เต็มเลยครับ ตั้งหรือไปตั้งนี้ดีวะนี่ไหมแถวนี้ไหมผมว่าแถวนี้ได้ว่ะ ยิงย้อยได้ครับ ป้าไปให้ครับหนึ่งทีครับผมเปิดแล้วครับนี้ระเบิดไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้ยังไงกันครับพ่อหนุ่มมากันหรือเปล่ายังไงครับพร้อมครับเรา เรารอครับเรารอครับนะครับมาปีนปีนครับปีนปีนครับปีนปีนยิงไปเลยพวกเราปีนเหรออืมตูมปีนทำไมปีนไปทำไม นะยังไง ปีนทำไมยิงไปเพื่อน ตูม อ่ะครับแล้วเรา ยังไงครับ อืมปูม โอ้ไม่ตาย เฮ้ยบางนี้ครับทุกคน ฝั่งนี้มาครับ เอาไปเลยหนุ่ม นู่นมาครับฝั่งนู้นมาครับ ว่าจะตาย อยู่ไปหนึ่งครับ reload reloading โดนไปครับหนุ่ม ยังไงกันยิงไป ปั๊ม เราเปลี่ยนฝั่งครับเรา ไปไหน ตายครับตายครับ ฝั่งนู้นครับเต็มเลยครับ เรามีโบ๊ะครับ โบ๊ะไปก่อนครับพ่อหนุ่ม โบ๊ะไปก่อนพ่อหนุ่ม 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 ไอ้นี่มาทุกคนถอยก่อน ศูนย์หมด ทดการมีครับ ยิงครับเราโบ๊ะไปก่อนพ่อหนุ่ม อัดเข้าไปครับอัดข้างหน้าครับอัดครับอัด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  พี่เอาขึ้นมาครับนี่ครับเจอช็อตปืนผมแล้วใครยิงข้างวะเนี่ยใครยิงข้างซ้ายผมไปก่อนครับทุกคนโอ้โหถอยก่อนครับไปแล้วไปแล้วอือลุมเนี่ยลุมดิลุมดิมาดิยิงเข้าไปครับยังไงครับปาระเบิดเข้าไปครับตอนนี้ ยิงอัดตัวอัดตัวระเบิดซ้ำโอ้โห นี่พี่เป็นคนเหล็กไหมเนี่ยพี่อึดขนาดนี้อืมอืมยิงเข้าไปครับ พี่วิ่งมาครับ อุ้ย
Immediate medical assistance needed.
ชิบหายแล้วทุก คน จุกจุก โอ้ my god โอ้ my god มันวิ่งแบบไวมากครับพี่วิ่งไวมากครับยิงเข้าไปอัดหน้าครับยังไงครับทุกคน อัดเข้าไปไม่กลัวครับอัดอัด เฮ้ย ไปก่อนยิงหลบ มาดิยังไง มายังไงวะหนุ่ม อืมอึดเหลือเกิน ยิงหลบระเบิดนี่ครับอืมสุดยอด แม่โดยพี่ ตีเลยตีมั่วตีมั่วเอาโมโหโมโห โมโหจัด มาดิไอ้อึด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  ไม่โดนหรอก ยังไงครับ ยังไงครับยังไงครับยังไงล่ะครับพ่อหนุ่มยังไงครับพ่อหนุ่ม ข้างล่างนี่เหรอ ยิงไหมครับ ป้าบโดนไม่ดิพ่อหนุ่ม ยิงขาเข้าไปครับยังไงครับพ่อหนุ่ม ป้าบโดนหลังครับหลังแอนครับหลังแอนครับ โดนครับโดนครับหลังแอ่นครับวันนี้ ใครมา ทำอะไร เราฮิวครับ ฮิวครับเรา ไปเอาปืนครับไปเอากระสุนครับเราเฮ้ยเจอครับ ไปเราเข้ากลางครับ มาทุกคน เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god ทุกคนถอยก่อนตรงนี้นะ ขอรีบนิดนึงเพื่อใจเย็น เอาไปก่อนเลยพ่อหนุ่มหนึ่งที ทุกคน move ทุกคน move ไปเราซ่อนซ่อน หาที่ตั้งหลังครับตอนนี้ หุ้ย ป่าพี่ครับ มันไม่ได้ว่ะ อืมปามโดนครับโดน โดนครับโดนครับ โอ้ย ตายครับตายหนึ่งครับตายหนึ่งครับ หุ้ย โอ้โหมันรัวมากทุกคน ตั้งนี่แหละครับเรา นี่ครับ เอาไปเลยเพื่อน ยังไงกันล่ะพอหนุ่ม ตายครับ เรายิงกันครับฮิวครับฮิว ฮิว ฮิวแป๊บ เอาไปไหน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  ยิงหัว นี่คอมโบเข้าไปครับวันนี้โอ้โหว่าจะผ่านทุกคน โอ้โหเหนื่อยจัดนะฮะ ลงครับตอนนี้เก็บระเบิดครับโอ้โหเก็บของไปเลยครับ ของหมดเลยฮะตอนนี้ ไปครับเราหมดแล้วทุกคน เราไปทำการนี่ฮะข้างบนนี้ครับ อ่าโอเพนนะฮะ เปิดประตูครับ เออเปิด กดเปิดนะครับ
The decontamination protocol can be initiated from a panel in the lab above you.
ไม่ครับ โอเค ไปฮะ ไปครับทุกคน เฮ้ย ยังไม่จบไปง่ายครับ จะผ่านไปเนี่ย เติมครับแป๊บหนึ่งฮะเติมกระสุนครับ โอเค โหแล้วมาแล้วมีทุกคน
Virus samples detected.
โหแล้วมีกันทุกคนย้อยหยดตรงนี้ฮะ ปั๊บพอดีครับมันเดินไปพอดีครับ อ้าวไม่โดนชิบหาย ปาบ อัดเข้าไปของเรา มาเลยพ่อหนุ่ม ไม่โดนว่ะ ไปเพื่อนยิงไปครับ ปาบ ยังไงพ่อหนุ่มยังไง ยังไงกันครับ ยังไงกันครับ เอาบอเอาบอเอาบอล่ะเอาบอล่ะแลกกันเปล่าเรียบร้อยครับ แต่ครับแต่ครับระเบิดเหรอระเบิดเหรอ โอ้ยตายครับทุกคนฮิวก่อน มันไม่ออกมาทุกคน ดื้อมันดื้อบอกนี้มันดื้อ ไปเลย ตาม เป็นไงครับมอบไหมครับ มาตัวครับตรงนี้ทุกคน วิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไม ไม่เปล่าหมดครับ สุดยอดทุกคน เก็บ นี่ครับเรามี อ่าตรงนี้ฮะ สวยครับเราบังคับนี่ครับ
I guess you could call that clean.
ปืบ เผา นะฮะเผาห้องเอ้าอะไรไปนะ โอ้ my god โอ้โหเผาเลยครับเผาทิ้งเลยฮะ จังหวะนี้ครับ เราไปครับตรงนี้ทุกคนเปิดประตูครับ ลงไปข้างล่างฮะ
Incoming backup request.
โอ้โหอยู่เต็ม ตรงนี้ปะล่ะเราโบ๊ะตรงนี้เลยปะล่ะทุกคน อัดโบ๊ะเข้าไปตรงนี้เลยป่ะเออผมว่าได้นะเนี่ยผมว่าตรงนี้เชื่อผมนะทุกคน เราปาไปนี้ครับย้อยไปนี้ครับ นี่ครับปาอย่างนี้วะย้อยอย่างนี้ได้วะได้ปะได้ไหมปึ๊บปาไปในห้องครับอ่ะย้อยไปครับ ยิง ปา ไอ้ระเบิดติดที่ฝ่าย อู้ อู้ โดนครับ แบบการปาอัดไปครับนี่ปาอัดไปเลยครับอัดไปครับระเบิด นะฮะมีลูกโม่ครับนี้ อัดไปครับปาบ อัดไปอุ้ย แกระเบิดครับวันนี้ทุกคนตุ้ม ไหนอีกครับ ตุ้มครับ ยังไงพ่อหนุ่ม โอ้ยตาย ไปเรา
You should be able to access the morgue at the far end of the West Wing construction site.
ตายครับตายครับ ยอด รัวเข้าไปนี้รัวรัวยุ่งบนรัวเป็นไงล่ะ นะวะ อุ้ยทำอะไรไปนะปล่อยได้มาวะ อยู่บนทุกคนตอนนี้ ยิงไม่ถึงว่ะอุ้ย นี่ไงโดนวะไม่โดนว่ะ จุดไฟครับเราจุดไฟครับ นี่เจอจุดไฟผมยิงแก๊สเข้าไปครับเป็นไงล่ะน้องไอ้หนุ่มนี่ไอ้หนุ่ม ระเบิดตุ้มตาม
Outcasts are using blood from an asymptomatic carrier.
มาครับลงมาล่างเลยทุกคนครับยังไงกัน ฟ้าเปิดประตูนี้ใช่ไหมครับ เปิดประตูครับ มันจะมาครับทุกคนจะมาครับเราตั้งป้อมรอครับตรงนี้ จุดไฟรอครับเรา ปาเขาให้ครับโดนหนึ่งดอกครับเรามีโบ๊ะครับเราโบ๊ะต่อเลยครับ โบ๊ะเข้าไปครับ เอาเพื่อน โบ๊ะเข้าไปครับ โบ๊ะเข้าไปครับ โบ๊ะเข้าไปครับนี่ไงเต็มไงเต็มเต็มโอ้โหเอาอีกดอกโอ้โหอึดจังวะอีกดอกไหมลุงอีกดอกมาตามหลังแล้ว หลบก่อนจังหวะนี้นะฮะยังไงครับโอ้ตามหลังติดครับตรงนี้ตามหลังติดครับ ใจเย็นก่อนพ่อหนุ่ม ไม่โดนพ่อหนุ่ม ไหนวะ ยิงเข้าไปอัดเข้าไปลูกซองครับลูกซองอ้าว เป็นไงครับป้อมเรา ล่อความสนใจครับยิงเข้าไปครับอัดอัดเข้าไปอัดเข้าไปครับนี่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 แตกไปครับหมวกแตกยิงเข้าไปยิงเข้าไปอืมเฮ้ย เฮ้ยใครมา อืมยิงยิงเข้าไปเข้าไป โอ้ my god ทุกคน ยังตีป้อมอยู่ตอนนี้ยังตีป้อมปืนอยู่ครับตอนนี้ ยิงเข้าไปครับแก๊สแล้วใครยิงข้างหลังวะ ยิงมาไหมมะหนุ่มนี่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 ไงนี่ไงมะหนุ่ม โอ้มตีป้อมไม่เหรอครับทุกคนนี่อ่ะตีป้อมอ่ะฮะตีป้อมนึกว่าดอทเอมาตีป้อมเฉย อ๋อนี่ครับ ทำการพังหรือเปล่าครับต้องพังฮะ โอเคครับ โบ๊ะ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 เรียบร้อยครับพังไปแล้วครับหนึ่งครับวันนี้ พังให้หมด ครับพังให้หมดครับเรา
Williams, the head of the Outcasts. If she's an asymptomatic carrier, play with.
ไป ครับทุกคน เดี๋ยวมี ของเก็บก่อนครับ
Agent, your route out is going to take you into the D C D Research Library.
มีอะไรอะพยาบาล โอ้ my god เยี่ยมไปเลยครับ
Hey, while you're in there, do me a favor.
ปั๊บเข้าไปครับเรา มานี้เงียบกริบครับวันนี้ยังไงกัน เอาครับเอาหมดครับแล้วกระสุน พิเศษมาแล้ววันนี้ ไปครับ ต้องมีอีกแน่เลยผมให้กระสุนพิเศษมาอย่างงี้ ข้างบนนี่เหรอ ขึ้นบนไหมครับเรา ปั๊บโอ้โห ทุกคน เราตรงนี้นะครับผมว่าดีครับตรงนี้ ยุทธศาสตร์ดีมากครับเราเนี่ยครับอ่าปล่อยป้อมไว้ตรงนี้ครับปั๊บ เสร็จแล้วเนี่ยนะแล้วการเล็งปุ๊บแล้วเรายิงเลยครับ ปั๊บ ยิงเข้าไปเรา ยิงแก๊สต่อครับต่อเนื่องครับยิงแก๊สต่อเนื่องครับจังหวะนี้ครับ อัดเข้าไปครับอัดเข้าไปครับอัดเข้าไปครับนี่ครับ เรียบร้อยครับอัดเข้าไปครับ นี่ครับ อัดเข้าไปครับ อัดเข้าไปครับเรียบร้อยครับ มาไหม เรียบร้อยครับตอนนี้ฝั่งนู้นครับ ยิงแก๊สไปเรายิงแก๊สต่อครับต่อเนื่อง ยิงแก๊สครับเรา เรียบร้อยครับไฟไหม้ อัดเข้าไปครับ อัดรูครับ อืมป้าม อืมป้าม เบิดไป โอ้ my god เรารอป๊อปมือครับ โอ้ยิงรัวขนาดนี้พ่อหนุ่ม เอาไฟไปเลย ย้อยไปเรา ยิงเหรอยิงเหรอนี่เอาไฟไปเลยพ่อหนุ่ม ไฟเผา เอาย้อย มา ดิ
D C D's data analysis lab is just ahead.
ยัง ไงเรา
See what data you can grab for Kelso.
เรียบร้อยครับ หมดดงครับหมดดง เข้าไปในแลบนะฮะเรานี้ ดาวน์โหลดไฟล์ครับ มาแล้วครับ
Data transfer initiated.
มาแล้วครับทุกคน ตั้งข้างหน้าบ้านเลยครับเรา มาทำไม น่าจะมาครับน่าจะมาครับ บูม อุ้ยเกือบตายโอ้ my god มาครับมาครับ เราปืนโบ๊ะลอยครับเราโบ๊ะเยอะนะครับ แล้วพี่เขาวิ่งหน้าตั้งเลยครับนี้โอ้โห ตัวระเบิดครับนี่ไงอย่าเพิ่งมาโอ้ใจเย็น ยังไงกันโอ้โหแผดเผา ป๊าบ โอ้โหมาครับโอ้ยตัวนี้ปืนไฟครับทุกคนโอ้โหไฟไหม้ พ่นไฟมานี่ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปลูกสองอัดไปครับเรียบร้อยล้มครับล้มครับ ยิงแก๊สครับป๊าบ ตัวเพื่อน ไม่ครับย่างย่างสด ไปไหนเพื่อน ตูม เรียบร้อยครับไม่ครับ เบิดครับไม่เหรอ ตูม
Data transfer
อะไรวิ่งมาทำไมมหนุ่ม หมดครับ ไปครับเราต่อครับตัวนี้ ทำอะไรวะเราโหลดต่ออ๋อไปหลังบ้านครับ ไปครับ
Clear to get out of there.
โอเค เพื่อน
Lab and samples destroyed.
กำลังไปแล้ว
I don't think the outcasts are going to be able to cut the gels from here.
ต้องรีบออกจากที่นี่ครับทุกคน กำลังไปกำลังไป
Here they come. Be careful.
โอเคอุ้ย โอ้เยอะมากทุกคนชิบหายแล้ว นี่ครับป้อมนี้ครับเรารถนี่ครับสวยครับวันนี้นะ อ่าตรงนี้ครับสวยเลยครับเนียนๆครับวันนี้ อ่ามุมนี้ครับผมว่าได้นะฝั่งนี้ถ้ามาก็มีที่กันอยู่ครับ ปับไปครับเรา ไฟไหม้ไปครับปนุ่ม ปนุ่มปนุ่มปนุ่มมันวิ่งมาทำไมปนุ่ม ป๊าบ มาได้ยังไงโอ้ นี่มันรัวทุกคน ย้อนไปครับต่อเนื่องครับเผาไหม้ไปต่อเนื่อง เผาไหม้ต่อเนื่องไปละปุ้มเรียบร้อยฮะ ป้าม ข้างบนนู้นครับโอ้โห ยิงรัวครับยิงรัวครับวันนี้ มาดิยังไง ยังไงครับพ่อหนุ่ม เอาไปเลยไฟอ่ะเอาไปเลยนี่ไงยิงเหมือนกันอ่ะ ไม่ไหวแล้วทุกคนยิงเหลือเกิน มา ลุยหลบมันรัวจัดพวกนี้ตัวนี้ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเจอ เอาตัวข้างๆครับเอาตัวข้างข้างซ้ายครับนี่กินครับระเบิดตุ้ม โบ๊ะเข้าไป โอ้ยตายหนึ่งเพื่อนใจเย็น โอ้โหมามันรัวไม่หยุดทุกคนตอนนี้ นี่ปืนยิงเข้าไปครับปาระเบิดเข้าไปตรงนี้นะครับ ระเบิดตุ้มหลังแอนครับเรียบร้อยในตัวข้างบนนี้นี่ยิงย้อนไปครับเราสาดเข้าไปครับยังไง มันหลบว่ะยิงแก๊สว่ะทุกคนนี่ไงเจอแก๊สผมไง เรียบร้อย ไม่ หมดปะล่ะ และคอมพีทครับทุกคน โอ้ my god มันจะผ่านสุดยอดครับอัพครับโอ้โห สวยครับสวยครับ my god ผ่านแล้วทุกคนตัวนี้นะ โอ้โหเจอสายโบ๊ะผมไปครับ อะไรไปนะ โบ๊ะเสียแล้วบอกให้ เย้เอาอะไรไปนะ อะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรล่ะ โอ้ my god อือหือเอาไปเลยพ่อหนุ่ม เอาไปเลยพ่อหนุ่มยังไงกันล่ะครับ อืม ปึ้ม ฮันแน่ เห็นนะฮันแน่ ปูม ยังไงครับฮันแน่ ยังไงครับ แอบแล้ววะ หนีไปไหน
Okay, Agent. Your next target is marked and ready for you.
แอบไหนวะ เอาเฮ้ย คนขับมีด้วยนะ อุ้ย เพื่อนอะไรวะนะมีพวกก็ไม่บอก
Vital signs.
โอ้
Shake it, shake it. Shake it, shake it.